ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยรายละเอียดเยอะมากเลยทีเดียวสุดท้ายวันนี้ที่เราคุยกันเราก็ยังไม่ได้เดินเข้าไปในห้องสักที
คือ
ติดอยู่ที่ประตูเนี่ยฮะ
อยากจะให้ผู้เรียนรู้ในทางโทรทัศน์เนี่ยนะ
อืม
หรือผู้ฟังผู้ชมเนี่ย ได้รายละเอียดอย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยากลำบาก
อืม อืม
คือถ้าไปเรียนจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถอ่านเรียนรู้ได้แต่ว่าเวลาที่เราพูดแล้วเราตัดไปเขาก็จะไม่รู้ว่าฮวงจุ้ยเนี่ยมันมีอย่างนี้เพราะฉะนั้นฮวงจุ้ยนับวันมันจะสั้นเข้า
อืม อืมเพราะว่าด้วยความเป็นอยู่ของชีวิตคนในปัจจุบันก็อยากได้อะไรเร็วๆง่าย
ฮะแต่มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดไง
ๆอืม
ถ้าฮวงจุ้ยสั้นเข้าวิชามันจะหมดแล้วเราก็จะไม่เหลืออะไรที่มันสามารถที่เปลี่ยนแปลงชีวิตหรือมีอิทธิพลต่อ
อืม
ความรุ่งเรืองของเราได้
อืม
ฮะ
ครับนี่คือเรื่องราวที่ผมได้พูดคุยสนทนากับท่านอาจารย์วรัตนัท อัศกุลโกวิทปรมาจารย์ศาสตร์ฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำกันในวันนี้ได้รายละเอียดความรู้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแต่อย่างว่านะครับว่าการเรียนรู้ผ่านทางหน้าจอทีวีเราก็ได้รายละเอียดระดับหนึ่ง ทางที่ดีผมแนะนำให้ไปนั่งเรียนที่ชมรมแต่ไม่ได้ว่าไปนั่งเรียนที่ชมรมแล้วจะเลิกดูรายการเพราะอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่การพูดคุยกันตรงนี้มันจะมีเกร็ดความรู้ที่อาจารย์ก็ไม่ได้พูดในชมรมเหมือนกัน
ฮะ
นะฮะ
มันจะคนละสไตล์กัน ครับ
ติดตามกันไปควบคู่กันไป มีโอกาสดูรายการมีโอกาสไปนั่งเรียนรับรองว่าคุณจะเข้าใจเรื่องของฮวงจุ้ยได้มากขึ้นอย่างแน่นอนครับ